ไหนพี่ซนซนจ๋าขอแบบว่า sound check sound check สำหรับเกมนี้ใครชนะคะ มีคนตอบว่าน้องนิวชนะ น้องพี่นิวชนะ
คนไหนพูด
คนไหนพูด
ถอดเสื้อซูเปอร์ซันออกเดี๋ยวนี้
โมโห
มันเหลืออีกกี่ข้ออะครับ
เหลืออีกสองข้อ
ไม่อีกข้อหนึ่งก็ได้ฮะ
อ่ะอีกข้อหนึ่งก็ได้
อีกข้อหนึ่งใคร
ถ้าข้อนี้ผมได้ผมชนะไปเลย
โอเคถ้า
เออ
พี่ซียอมไหม
ครั้งก่อนที่เฮียแบบว่าคะแนนน้อยก็หนูก็พูดอย่างนี้แหละเข้าใจ
พี่ซียอมไหม
ลองดูอยากเล่นอีกข้อหนึ่งอะครับ
ได้ครับ
ได้เลยถ้างั้นคำใบ้อีกข้อหนึ่งเชิญค่ะ หุยตายละ อะไร
แอเรียล
แอเรียล
ปลา
ไม่ใช่ปลาอะไร
ปลากัด
ปลาปิรันย่า
ปลาอะไรดี ด้านหลังด้านหลัง
ปลา
ปลา
ตรงเวที
ปลากัด
ไม่ใช่
ปลา
ปลาข้างหลัง
ปลาหางนกยูง
ไม่ใช่
เอาปลาอะไรอ่ะ
ปลา
เกือบถูกเกือบถูก
ไปชิวกันเอา
ปลา ปลา
ปลาเงือกปลา
ไม่เกือบไม่ใช่อะไร
ปลาหางนกยูง
ปลา
ไม่ใช่
ปลานี่หรอ
เป็น part ของปลาเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของปลา
ปลา หางปลา
ที่ปลา
อ๋อ
หางปลาถูกต้องตายแล้ว เท่ากับว่าตอนนี้ 5-5 ไหมไม่ใช่หรือ 5-4 นะพี่พี่จ๋าเมื่อกี้คะแนนเท่าไหร่นะคะ
หางปลา
4-5น้องนิว 4 แล้วก็พี่ซี 5 นะคะ
แพ้อยู่ดีนะครับ
อยากอีกสักข้อไหมล่ะ หรือว่า
ได้เลยฮะ
เอาอันนี้เป็นข้อ
อยากอีกสักข้อ
ข้อสุดท้ายตัดสิน
ตัดสิน
อันนี้ข้อตัดสินอ่ะข้อ
เริ่มสนุกแล้ว
นี่
ตัดสินนะ แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติเสมอกันล่ะพี่ จะยอมให้ใครชนะ
สุดท้ายก็โดนทำโทษคู่อยู่ดีก็
สุดท้ายก็โดนทำโทษคือ
ไม่เป็นไร
อ่ะโอเคค่ะ